เริ่มต้นคันนี้เริ่มต้นมาจาก จากซากครับ ใช้คำว่า เราเก็บซากมาจากในป่าเพื่อแบบมาทำคันนี้ ซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยมันได้มาจาก การที่เราใช้รถรุ่นนี้อยู่ แล้วก็เราไปเห็น รถรุ่นนี้เป็นรถแข่งอยู่ในสนามก็คือในทีม ของ เจ เอ ซี ซี เอส Mooncraft ก็คือขับโดยคุณนาโอกิฮัตโตริ ซึ่ง พอมาเป็น Accord เนี่ยเขายืนแป้น ที่หนึ่งบ่อยมาก ก็เลยแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วเอาตรงนี้มาเป็นแรงบันดาลใจว่าเราอยาก อยากจะมีรถคันนี้ ไว้ในครอบครองเหมือนกัน ทำไมต้องเป็น Accord เราใช้ Accord มา ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้าจะเป็นรถรุ่นนี้ก็ใช้ Accord รุ่นอื่นๆมาแล้วก็ขยับมาเป็นรุ่นปีเก้าสี่ก็คือเป็นเป็นรถป้ายแดงที่บ้านเลยแล้วด้วยด้วยความ ที่เราแบบผูกพันกับมันเราก็เลยแบบชอบในรุ่นนี้ ยังใช้อยู่ถึงถึงปัจจุบันเนี้ยแล้วก็คันนั้นเราพยายามทำด้วยความพอพอมันมี story อ่ะเราก็เก็บ เก็บให้เดิมที่สุด เท่าที่จะทำได้ ทำไมถึงเลือกทีมนี้ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของสีสีสันที่มันแบบโดดเด่นมากลายมันแบบ ไปที่ไหนคนก็แบบสะดุดตาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอเราไปดู ย้อนไปดูในเวลาเขาแข่งขัน มัน เครื่องตัวนี้มันทำความเร็วได้ทำผลงานได้ดีได้ดีที่สุด อ่าในรุ่นในรุ่นเดียวกัน อืม ตอบยากนะมันเหมือนแบบ มันเป็นความผูกพันอะแล้วแต่ละมันมันเป็นภาพความสำเร็จของ ของรถแข่งคันหนึ่ง ที่ที่เราเห็นเป็นตั้งแต่ในอดีตอะ เนี่ยพอพอถึง ปัจจุบันปุ๊บเรามีปัญญาทำมันสามารถทำได้ เราก็ ทำก๊อปปี้เลียนแบบขึ้นมาเลย อันนี้เป็นโมเดลหนึ่งต่อหกสิบสี่ ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้ตอนนี้ก็ คนก็หากันแบบ เยอะมาก อันเนี้ยอันเนี้ยคืออันหนึ่งที่เราเห็น เห็นใน ในแผนกของเล่นเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ไปสนใจกับมันจนตอนนี้ราคาราคาตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้างสูงมากน่าจะไป หลัก ห้าพัน แล้วมั้ง แล้วก็อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราอยากมีโมเดลที่มันเราเข้าไปอยู่ในนั้นได้นั่นแหละ มันก็เป็นเป็นเป็นที่มาของ ไอ้คันเนี้ย ก็จริงๆมันก็เป็นของเล่นของเล่นของเด็กผู้ชายคนหนึ่งมันเป็นความฝันนึงอะใช้ความเป็นความฝันของของเด็กคนหนึ่งที่แบบเราอยากได้โมเดลเราอยากสร้างมันให้เราเอาตัวเข้าไปอยู่ในนั้นได้มันไม่ใช่แค่รถประกอบที่แบบเราทำได้แค่มอง แต่เราสามารถขับมันได้ด้วย คันนี้จะ copy รถที่อยู่ในใน museum ที่ ที่ญี่ปุ่นนะครับให้เหมือนให้เหมือนที่สุดเท่าที่จะทำได้คือเครื่องเป็น เอช ยี่สิบสอง เอ กับฝาสูบกับฝาสูบเอา ไอ ดี มาข้างหน้าเอาไอเสียไปข้างหลัง ถอยเครื่องย้ายเพลามาข้างหน้าให้ให้เครื่องมันมี weight balance ถอยไปข้างหลังซึ่งเหมือนตัวจริงเลยแล้วก็ตัวถัง body ที่เรา ขยับพื้นขยับพื้นขยับอุโมงค์ท่อไอเสียเข้าไปกลางรถเพื่ออ่า balance center ของตัวคนขับใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง detail จุกจิกจุกจิกพวกเนี้ยเริ่มทยอยทำแล้วเหลือเครื่องอย่างเดียวที่แบบล่าสุดตอนนี้ที่เอาไปวิ่งมันยังเครื่องมันยังทำไม่ทัน ก็เลยต้อง ครั้งต่อไป คือด้วยความที่ว่าเราไม่เคยไปเห็นตัวจริงเลยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าขนาดของมันจริงๆแล้วเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบมันจะเป๊ะๆอืมเราเราไม่สามารถรู้ตรงนั้นได้แต่เรา เราโชคดีตรงที่ว่าพอเราทำรถคันนี้เริ่มออกสื่อคนที่เขาเคยไปอ่ะที่ไปเห็นรถคันนี้ที่ญี่ปุ่น แล้วเขามีรูปเขามีข้อมูลอะไรต่างๆเขาจะส่งมาให้เราเยอะแยะมากมายเลยเขาด้วยความที่ว่าเขาเขาก็อยากเห็นเราทำให้ให้สำเร็จอ่ะ อืม ก็ต้องขอบคุณตรงนั้นเลยครับ ถอดแบบค่อยๆถอดแบบค่อยๆแกะสเกลเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มเริ่มทำตัวจริงขึ้นมาเริ่มเริ่มจากงานมือบางอันถ้าเกิดว่าขึ้นขึ้นด้วย สาม ดี ได้อย่างเช่น อย่างเช่นกระจกมองข้างแล้วก็ปริ้นเป็น สาม ดี ขึ้นมาแล้วก็ส่งไปทำคาร์บอนไฟเบอร์เครื่องเครื่องกับช่วงล่างคือของจริงอ่ะของจริงเป็นเครื่องเครื่อง เอช ยี่สิบสอง เอ ลดความจุกระบอกสูบให้เหลือ สองพัน ให้เหลือ สองพัน ซีซี แล้วก็กลับฝาสูบ เอา ภาษาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า เอช ยี่สิบสอง เอ Reverse Head เขาจะเอา ไอ ดี มาไว้ข้างหน้าเป็นสี่ลิ้นแล้วก็เป็นแปดหัวฉีดแล้วก็เกียร์จะเป็นระบบส่งกำลังหก speed เป็น Hewland ทีนี้เกียร์ด้วยความที่เครื่องมันถอยมาข้างหลังเพลามันก็ต้องไปอยู่ข้างหน้า Hewland ต้องสร้างใหม่ให้ ให้ตัวเสื้อเกียร์รู outlet ของเพลาอะไปออกข้างหน้าแล้วเครื่องมันจะถึงมาถอยหลังชิด firewall นั้น weight weight balance มันก็จะดีขึ้นมันก็จะแบบจะอยู่เกือบ center เลย แล้วก็ช่วงล่าง ช่วงล่างตอนนี้ยังเป็นช่วงล่างเดิม ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทำให้ full Full race เลยอ่ะ เราจะต้องทำ เอ อาร์ ใหม่ทั้งหมด สร้างปีกนกใหม่ทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ต้องค่อนข้างจะใช้ความละเอียดสูงเหมือนกัน แต่ว่ามันสามารถ adjust ได้ได้มากกว่า มากกว่าเดิม เราจะให้ล้อหุบเท่าไหร่ก็ได้ เราจะให้ล้อตั้ง camber เท่าไหร่ก็ได้ ตามที่เราแบบเราเราอยากได้เลย ตั้งใจจะทำให้เสร็จให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้ทันก่อนงาน Honda Fest ปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ครับ มัน fulfill มากอ่ะ มันเติมเต็ม ทุกอย่างเลย ต่อ ต่อให้มัน ให้มันขับในรูปแบบ ต่อให้มันยังไม่ใช่เป้าหมาย ยัง ยังไม่ฮิตเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันสามารถวิ่งได้ มีภาพอยู่ในสนามได้ อันนั้นคือแบบเติมเต็มในระดับหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างเยอะด้วย ลงสนามครั้งแรก เอาวันซ้อมก่อน วันซ้อมคือเราดีที่ว่าเราตัดสินใจทำรถให้เสร็จก่อนวันซ้อม เราจะได้รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรอีก แล้วก็มีจริงๆ พอเราได้ได้ออกไปวิ่งรอบแรก สายคันเร่งหลุด วนกลับมาแก้ไข ข้อดี ข้อดีของการใช้เกียร์ออโต้คือ พอสายคันเร่งหลุดปุ๊บ เราก็ปล่อยให้รถมันไหล ไหลกลับเข้ามาในพิทได้ด้วย ด้วยเกียร์ของมันเอง พอแก้อะไรเสร็จปุ๊บ วิ่งออกไปรอบสอง พื้นที่เชื่อมไว้หลุดซุด มันก็ทำให้เบาะ เบาะเอียง เบาะซุดปุ๊บ วนกลับมาปุ๊บ ก็หาหนทาง หาวิธีแก้ว่าจะทำยังไง เรานึกขึ้นได้ว่าเราใช้สายล้าง ล้างรถได้ เพราะว่ามันค่อนข้างเหนียว แล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะ ก็วิ่งออกไปเอาที่น้องที่ขับสไลด์ เอากลับมาปุ๊บ ด้วยความที่ว่าไปโฟกัสกับพื้น เราแก้ไขเรื่องพื้นเสร็จปุ๊บ ก็เลยวิ่งออกไป ขับรถวิ่งออกไปเลย ออกไปซ้อมต่อ พอวนกลับมารอบที่สอง ฝากระโปรงเปิด ปัง ตีเข้าไปกับกระจกเรียบร้อยครับ เนี่ย เนี่ยรอยบุบ ฝากระโปรงเปิดเพราะว่าเราลืมล็อก พอมันไม่ได้ล็อกปุ๊บ พอวิ่งทางตรง พอสุดทางตรงปุ๊บมันตีเลย กลับเข้ามาในพิทมาแก้ไข ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง สรุปสุดท้ายก็คือช่างกระจกมาเปลี่ยน เวลาเกิดปัญหา อย่าไปโฟกัสว่ามัน what happened แต่เราต้องรู้ด้วยว่า what next เพราะไม่งั้นปุ๊บ พอเกิดปัญหาปุ๊บ ตันมืด แต่ถ้าเราเมื่อไหร่เรามีคำว่า what next เราจะหา solution ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ ต่อ แล้วก็ ไปจนถึงเป้าหมายของเรา ที่เราตั้งเอาไว้ ก่อนไปเนี่ยมันมีความคิดอยู่ว่าขับสวยๆถ่ายรูป จำไว้นะครับ ไม่มีจริง พอเราลงไปอยู่ในสนามแล้วอะเราก็อยากจะแบบให้มันเต็มที่ เรายิ่งแบบอยู่กับพี่ที่เขาแบบเป็นแชมป์ประเทศไทยมาก่อนอะเราเรายิ่งแบบว่าเขาขับรถบ้านเราขับรถแข่ง แล้วเขาแซงเราอะ นั่นแหละความไม่ยอมมันก็เกิด พอออกไปปุ๊บรอบแรก ไม่เท่าไหร่รอบสองพอรอบสามเท่านั้นแหละครับหกโค้ง Honda โค้งก่อนที่จะเข้าทางตรง หลุดแหกโค้งเรียบร้อย ด้วยความที่ว่า เราแบบ อยากจะไล่พี่เขาไงเราใส่ใส่เข้าไปในโค้งเนี่ย เร็วเกินไป ทำให้แบบรถมัน lost control มันไม่สามารถที่จะคุมได้แล้วก็หลุดโค้งออกไปต้องออกจากการแข่งขันในรอบนั้นไปเลย ประทับใจทีมงานต้องบอกว่าประทับใจทีมงานมากกว่าว่าเขาดูแลเราดี ทีมงานทีมงานจัดงาน Honda Fest เนี่ย ตั้งแต่ โก้ เชษ ตูน เอ็กโอ ปั๊บ อ่าแล้วก็บังก้านะครับทุกคนมีลายเซ็นบนนี้หมดเป็นที่ระลึกแล้วผม มันเป็นการแข่งขันครั้งสำคัญประวัติศาสตร์เลย ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ คอยเชียร์คันนี้อยู่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเริ่มเลยซึ่งมีหลายคนอ่ะเห็นเห็นตั้งแต่ตั้งแต่คันนี้เป็นซาก จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังตามเชียร์อยู่ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจและข้อมูลแล้วก็แล้วก็แรงสนับสนุนนะครับทุกๆคน ฝากติดตามรถคันนี้ได้นะจากจาก Facebook ก็ได้ครับอ่าวรเจตน์เจริญวงศ์ใหญ่นะครับแล้วก็ ไอ จี ซี เอช ดอท วรเจตน์หรือ Art on Wheel ได้หมดนะครับ เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของคันนี้อยู่เรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยว เจอกับพวกเราได้ในสนามหน้า